สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคน คลิปนี้เป็นคลิปแนวทางของลาวเฉพาะกิจนะคะ กับลาวสามัคคีเนาะ ประจำวันที่ 21 กรกฎาคม 65 นะคะ คำเตือนจากทางช่องนะคะ เราไม่สนับสนุนให้ทุกท่านเล่นการพนันนะ มันเป็นแค่แนวทางของตัวเลขนะคะ สำหรับตัวเด่นของเราเฉพาะกิจวันนี้ก็คือ 4 กับ 7 นะคะ ก็ 40 41 42 46 47 49 70 71 74 75 78 79ถ้าไม่ชอบแนวทางเพื่อนๆจะรูดก็รูดตัวเด่นเอานะคะ ตัวรองก็คือ 6 กับ 9 นะ ก็จับไขว้เอานะคะ 4 6 6 4 4 7 7 4 4 9 9 4 9 6 6 9 9 7 7 9 เนาะ ก็จับหันเอานะคะ 3 ตัวก็ 1 7 9 5 7 9 9 7 6 4 9 6 นะ อย่าลืมเอาไปซื้อสามัคคีด้วยนะคะ ต่อไปลาวสามัคคี ตัวเด่นก็คือ 6 กับ 9 ตัวรองก็คือ 8 กับ 1 นะคะ 6 ก็ 6 0 6 2 6 3 6 5 6 8 6 9 9 1 9 2 9 3 9 6 9 7 9 8 3 ตัวก็ 1 9 2 9 7 1 6 8 1 6 8 4 6 9 1 หรือเพื่อนๆจะจับเอาใหม่ก็ได้นะ 6 1 1 6 6 8 8 6 6 9 9 6 9 8 8 9 นะคะ 3 ตัวก็ 6 9 1 6 8 1 8 9 1 6 8 9 เอาง่ายๆสั้นๆนะคะ อย่าลืมเอาขึ้นไปซื้อ ลาวเฉพาะกิจด้วยนะ ก็ขอให้ทุกคนโชคดีนะคะ ทั้งสองแนวทางเนาะ ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่กดติดตามกด Subscribe กดไลค์ให้เนาะ คลิปทุกคลิปทำขึ้นมามันก็มีเข้ามีหลุดเด้อ อย่าว่ากันเด้อเพื่อนๆเอ้ย ไม่อยากให้ใครเสียเงินหรอกเนาะ ขอบคุณทุกคนที่กดติดตามกด Subscribe กดไลค์ให้นะคะ โชคดีทุกแนวทางค่ะ สวัสดีค่ะ